สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะ เดี๋ยวมาชมตื่นเช้ามาชมนี่ดอกอะไรเอ่ย สวยเนาะ เรียกว่านกุมารที่อยู่ใกล้กันแถวนี้ก็มีนี่พอฝนตกลงมามันก็ได้เวลา ขึ้นมาใหม่เนาะ อันนี้กระชาย หัวกระชาย อันนี้จะเป็นว่านกุมารนะเขาเรียกนะว่านสี่ทิศหรือว่านกุมารอะไรก็ไม่รู้ แล้วนี่ก็เป็น ดอกพลับพลึงสีชมพูมันเริ่มเหี่ยวละ ดอกสารพัดดอก นี่ผักขม ผักขมนี่ก็เอาไว้ลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะ เฮ้ยเที่ยวชม หาชมบรรยากาศเลาะบ้านสาก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะกลับไปลุยงานต่อ วันนี้ขอเป็นคลิป นี่ ชมบรรยากาศรอบๆบ้านสาวดอยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกลับไปต้มชากิน ตื่นมาพาเลาะ ก่อนพาเลาะ นี่ ดอกหญ้า ดอกหญ้าอะไรเอ่ย แต่สาวดอยว่ามันคือสมุนไพรชนิดหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่ามันคือสมุนไพรอะไรแค่นั้นเองไม่รู้ชื่อ มันก็เลยจะเรียกว่าเป็นดอกไม้ ดอกหญ้า ดอกไม้ป่า อ้าว มาชมลำห้วยกันแป๊บหนึ่ง โอ้ น้ำแห้งอีกแล้วพี่น้องจ๋า นี่ สงสัยวันนี้ดี เสียดายไม่ว่างเนาะ ถ้าว่างนี่ เวลาไลฟ์สดก็มานั่งไลฟ์ในห้วย แต่ว่าทีนี้มันไม่ว่างเจ้าค่ะ เอ้ย ขอเร่งงานก่อน งานเร่งมาก เดี๋ยวไปหาเก็บใบหม่อนตรงนั้นก่อน อ่ะ อันนี้ก็ อุ้ย นี่มะนาว มะนาว นะ ฟังเสียงไก่ หาดูคอกไก่ นี่ต้นขมิ้นก็อย่างล้านลาอย่างสวยเลยนะ ใบขมิ้น ใบขมิ้นนี่เอาไว้เอามาห่อหมก ห่อหมกไอ้โน่นไอ้นี่เลย ส่วนมากทางบ้านสาวดอยถ้ามีใบขมิ้นนะ เขาก็จะใช้ใบขมิ้นนี่แหละเอามาห่อหมกใช้แทนใบตอง เพราะว่าถ้าใช้ใบขมิ้นห่อหมกนี่สวยมาก ตื่นมาพาเลาะค่ะ พาเลาะ พาเลาะ อุ้ย มนุษย์มนาเขาไปทำงานกันหมดแล้ว แต่สาวดอยตื่นสาย <laughs> เพิ่งจะตื่น เอ้ย นี่ ดอกเข็มค่ะ ดอกเข็มเริ่มจะเหี่ยว เริ่มจะแห้งละ ดูภาพบรรยากาศ ภาพบรรยากาศโดยรวมรอบบ้านนะคะ เฮ้ย พาชม เอาแค่นี้ก่อนเด้อ สำหรับคลิปนี้ อันนี้ไม้พอดีข้างบ้านเขาจะทำโกดังทำอะไรของเขานั่นแหละ ก็เลยเอามาให้ชมนะคะ อ่ะ ปะ เดี๋ยวสาวดอยจะไปเก็บใบมอนก่อน โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุก Subscribe นะคะที่เป็นกำลังใจให้กับสาวดอย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับสาวดอยสตอรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ นี่เสียงไก่ เสียงไก่เพราะจริงๆนี่เดี๋ยวสาวดอยจะไปเก็บใบหม่อนตรงนี้เด้อ บายบายค่ะ